อะไรเงี้ย ก็จะเห็นความสุขผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดแล้วก็ดับนะ ต่อไปพอความสุขเล็กๆผุดขึ้นมานะสติก็เกิดเองเลยนะเกิดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกนะ ทำสติปัฏฐานอันใดอันหนึ่งนั่นแหละที่เราถนัด นะถนัดกาย แยกย่อยก็เป็นหมวดย่อยๆอีกนะถนัดอานาปานสติ ก็ทำอานาปานสติด้วยความมีสติเรื่อยๆไปหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกไป ต่อไปพอขาดสตินะ อย่างเห็นผู้หญิงมาจิตมีราคะเนี่ยลมหายใจมันจะแรงขึ้น เราเคยรู้การหายใจจนชินแล้ว พอจังหวะการหายใจเปลี่ยนปุ๊บนะสติเกิดเองเลยเฮ้ย เมื่อกี้เผลอไปเมื่อกี้ขาดสตินะ ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะถนัดดูเวทนาเรามีเวทนาตัวไหนมากก็เอาตัวนั้นเป็นหลักแล้วต่อไปก็รู้ทุกตัว หรือถนัดดูจิตตานุปัสสนาก็ใช้จิตตานุปัสสนา เริ่มต้นถ้าเรามีโทสะเยอะเราก็ใช้โทสะเป็นหลัก นะมีราคะเยอะเราก็ใช้ราคะเป็นหลักเราเป็นคนฟุ้งซ่านเราก็ใช้ฟุ้งซ่านเป็นหลักนะ เอาจิตฟุ้งซ่านเรารู้จิตฟุ้งซ่านเรารู้ทีแรกฟุ้งซ่านตั้งวันหนึ่งถึงจะรู้ นะต่อมาชำนาญขึ้นนะฟุ้งซ่านห้านาทีก็รู้ฟุ้งซ่านหนึ่งนาทีก็รู้ฟุ้งซ่านขณะเดียวก็รู้ไหวบึ๊บเฮ้ยนี่มันฟุ้งแล้วนะ ความฟุ้งก็ขาดสะบั้นไป ตรงที่เรามีสติ นะพัฒนาสติ ที่เป็นสัมมาสติสัมมาสติเป็นสติ ที่ใช้ในการเจริญสติปัฏฐานนะสติที่เกิดจากการเจริญสติปัฏฐาน เมื่อเราทำสติปัฏฐานไป รู้ รูปเนืองๆรู้กายเนืองๆรู้เวทนาเนืองๆรู้จิตเนืองๆเนืองๆนะไม่ใช่ตลอดเวลา รู้บ่อยเท่าที่ดูได้อย่าเพ่ง ถ้ารู้ตลอดนะต้องเพ่งใช้ไม่ได้หรอกให้รู้เนืองๆรู้บ่อยๆแล้วต่อไปนะสติจะเกิดอัตโนมัติ แล้วสิ่งที่แถมมานะ ก็คือสมาธิอัตโนมัติจะเกิดขึ้น เวลาเราเจริญ สติปัฏฐานจนเราได้สติอัตโนมัติที่เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาสตินั้นนะเมื่อเราฝึกให้มากๆนะมันจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์ เพราะอย่างเวลาจิตเราฟุ้งซ่านสมมติว่าจิตเราฟุ้งซ่านชอบหนีคิดเงี้ย เราทำสติปัฏฐานด้วยการรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตที่หนีคิด หนีคิดเรารู้หนีคิดเรารู้นะแต่ก็มีตัวช่วยเช่นเราอยู่กับพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย มันทิ้งพุทโธไปหนีคิดเรื่องอื่นเงี้ยเรารู้เรื่อยๆๆนะ ทันทีที่รู้ว่าจิตหนีคิดนะหรือทันทีที่รู้ว่าจิตโลภจิตโกรธจิตหลง ทันทีที่รู้ว่าจิตสุขจิตทุกข์ทันทีที่รู้ว่าร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้นะไม่ได้เพ่ง รู้รูปยืนเดินนั่งนอนนะ ในขณะนั้นแหละสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่นะท่านจะสอนบอกให้เราคอยดูนะจิตหลงคิดเรารู้หลงคิดเรารู้ ทำไมถ้ามันเน้นที่จิตหลงคิด เพราะจิตหลงคิดนั้นเกิดบ่อยที่สุดเลย นะ จิตหลงคิดนั้นเกิดถี่ยิบในวันวันหนึ่งนับจำนวนไม่ถ้วน นะ บางคนอารมณ์ดีอะแล้วบอกว่าไปดูจิตโกรธเลย จิตโกรธแล้วรู้วันวันหนึ่งยังไม่โกรธเลยอย่างเงี้ยนะมันไม่เก่งหรอกงั้นนะมันต้องดูของที่เกิดบ่อยๆนะ อย่างจิตที่เกิดบ่อยๆนะสำหรับปุถุชนทั้งหลายคือจิตหลง นะ แล้วหลงที่เกิดมากที่สุดคือหลงคิด หลงก็มีหลายหลงนะหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดม หลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายนะ หลงไปเพ่งอารมณ์ทางใจ แล้วก็หลงคิดทางใจ นะ หลงคิดน่ะเกิดบ่อย นั่งฟังหลวงพ่อนี้ยังหลงคิดไปเยอะเลยบางคนหนีไปอเมริกาแล้วนะ เนี่ยใจหนีไปหนีมา ถ้าจิตหลงคิดเรารู้จิตหลงคิดเรารู้นี่เราเจริญจิตตานุปัสสนาอยู่นะ โดยดูจิตหลงคิด ซึ่งเป็นจิตที่เกิดบ่อยที่สุด ต่อไปพอจิตหลงคิดปุ๊บรู้ปั๊บจิตหลงคิดดับจิตตั้งมั่นเกิดเนี่ย จิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่มีทั้งสติมีทั้งสมาธิที่ถูกต้อง เพราะงั้นสัมมาสมาธิก็ไม่ได้เกิดจากการบังคับจิตให้สงบ